สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนะ ดูก่อน อ่ะ เดี๋ยวมาอัปเดตสั้นๆ แป๊บหนึ่งนะคะ ไมโครโฟน ฮัลโหล ฮัลโหล อ่ะ อันนี้น่าจะดีขึ้น ท่านได้ยินเสียงไหมเอ่ย เดี๋ยวนะ ได้ยินเสียงกันไหมคะ อ่า ถ้าใครได้ยินเสียงแล้วก็ทักทายกันมาได้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อน อืม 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 ลองสิ วันนี้จะมาคุยเรื่อง อัปเดต Productivity project กี่วันอะ อ่า Day สี่แล้วค่ะ แล้วก็ คิดว่าตัวเองได้ ได้อะไรแบบได้เอง เพราะว่าอะไรรู้เปล่า <laughs> มีคนเท แต่แต่ไม่เข้าใจนะ คือ คืออาจารย์แบบ อาจารย์นัด นัด productivity ที่ Productivity project ตอนเท่าไหร่ ตีห้าอะไรเงี้ย ก็อาจจะแบบบางท่านก็อาจจะไม่ว่างก็เข้าใจเนาะ แต่ว่านัดเที่ยงก็คงอาจจะมีคนไม่ว่างเหมือนกันนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ มันมีหนังสือ อ่ะ เดี๋ยวหยิบหนังสือให้ดูแป๊บนึงนะคะ นี่มันเพิ่งมีคนบอกว่าอะไรนะ มีคนเริ่มเบื่อคอนเทนต์ใช่ไหม เพราะคอนเทนต์ ท่านที่ดูอยู่ได้ยินไหมคะ ถ้าได้ยินช่วยกดไลค์ก็ได้ค่ะ หรือกดหนึ่งมาก็ได้ อะไรก็ได้ นิดนึง ได้ยินชัดเจนดีไหมเอ่ย อาจารย์ปรับละ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ อ่ะ ต้องเล่าให้ฟังก่อนว่า ได้เรียนรู้อะไรบ้างจาก Productivity project ของตัวเอง ของตัวเองเนาะ ต้องย้ำก่อน ถ้าเกิดว่าใครได้เคยอ่านหนังสือเล่มนี้ Feel Good Productivity จาก อาลี อับดอล ใช่ไหมคะ อ่า ก็น่าจะมีทุกท่านเคย เคยเห็นบ้างใช่ไหม ที่เขาจะเป็นกูรูด้านแบบทำยังไงให้ทำให้ได้มากสุดภายในเวลาที่น้อยสุดอะไรอย่างเงี้ย มีไหม อืม เดี๋ยวนะ ไม่มีใครมา ขอไปเอามือถือได้ไหม คือ ไม่แน่ใจว่าทุกคนได้ยินอาจารย์หรือเปล่า ถ้าได้ยินช่วยทักทายกดไลค์ อ่า มีคนกดไลค์แล้ว ถ้ากดไลค์แปลว่าได้ยินใช่ไหมคะ หรือกดหนึ่งกดไลค์มันก็ได้ค่ะเนาะ อ่ะ ก็เราเปิดเข้าตรงนี้ก็ได้ แป๊บหนึ่งนะคะ ขออนุญาต วันนี้มาไม่นานค่ะ มาสักห้านาที แล้วก็เดี๋ยวไปละ สักครู่นะคะ อาจารย์ขอเข้าไปดูก่อนว่ามันได้ยินเสียงหรือยังเอ่ยเนาะ แป๊บนึงนะคะ อ่า โอเค เสียงมาละ โอเค เรียบร้อย อ่า โอเคค่ะ คราวนี้อาจารย์จะมาเล่าสิ่งที่ตัวเองได้จากการ อ่า ทำ Productivity project ของตัวเอง ของตัวเองนะ แล้วก็อันนี้ก็คือเผื่อว่าใครจะเคยอ่านเนาะ คือทุกวันนี้ค่ะ มันจะมีปัญหา ปัญหาที่เกิดขึ้นต้องเล่าก่อนว่าทำไมถึงมาทำโปรเจกต์นี้ แล้วก็จะเล่าให้ฟังถึงสิ่งที่ตัวเองได้เรียนรู้เนาะ จากการที่ เออ อย่างแรกอะ อาจารย์น่ะเป็นคนที่ไม่รู้ทุกคนเป็นเหมือนกันไหม ก็คือ อาจารย์เป็นคนที่ฟังพอดแคสต์ค่อนข้างเยอะ ก็คือเหมือนเดินเดินฟังถือแบบนึกออกไหม เหมือนเราใส่หูฟังตลอดเวลาอะไรเงี้ย เดินข้ามถนน เดินไปซื้อของขับรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยู่บนรถอะไรเงี้ย คือ ก็คือดู ดูพวกพอดแคสต์หรือว่าอะไรก็ตามเยอะมากเนาะ ต่อให้เป็นมีสาระบ้างไม่มีสาระมาก แต่ว่าก็คือฟังตลอด อ่ะ ก็คือฟังนู่นนี่ ซึ่งถ้ามีใครที่เป็นเหมือนกันก็ช่วยคอมเมนต์หรือว่ากดไลค์มาก็ได้ค่ะ ว่าพวกเราเป็นเหมือนกันไหมว่าเราฟังพอดแคสต์หรือ YouTube ค่อนข้างเยอะ เงี้ย อันนี้คืออย่างแรกเลยเนาะ คือ คือเนี้ยมาชวนคุยแบบสบายๆแล้วกันสั้นๆเนาะ คราวเนี้ยตัวอาจารย์เองก็เป็น ก็คือเราก็ฟัง เราก็จะมี มีเรื่องที่ฟังค่อนข้างเยอะใช่ป่ะ เราก็ถือหนังสือไปด้วย เพราะทุกคนจะได้รู้ว่าเป็นคอนเซปต์ประมาณนี้เนาะ อ่ะ อันนี้ไม่ได้พูด feel good คือวันนี้มาพูด feel bad productivity เออ นี่คือหัวข้อ feel bad productivity แล้วกัน คราวนี้ปัญหาคืออย่างนี้ วันก่อนไปเที่ยวที่ไหนสักที่ เที่ยวห้างหรือเที่ยวอะไรสักอย่าง แล้วก็รู้สึกแบบโหหนวกหูมากเลย คือทุก เหมือนเราได้ยินเสียงทุกอย่าง เซนซิทีฟ มากๆ อะไรเงี้ย เราได้ยินเสียง เราเดิน เวลาเดินไปห้างนะมันก็จะมีเสียงอีเวนต์ เสียงนู่น เสียงนี่ เรารู้สึกเราได้ยินเสียงทุกอย่างชัดมากๆ เหมือนสไปเดอร์แมน นึกออกปะ แต่ว่าไม่ดี ไม่ใช่ความรู้สึกดี อาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์อารมณ์ไม่ดีเลย รู้สึกว่ามันชัดมากๆ ซึ่งแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอะเหนื่อยตลอดเวลา แล้วก็งานก็ไม่เสร็จ ในงานที่ควรจะเสร็จก็ไม่เสร็จเนาะ แบบเวลาไปสอนไปอะไรเงี้ย ก็รู้สึก ยกเว้นว่าอะป่วยหรืออะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเกิดว่ามีใครตรงเนี้ยที่ ที่เป็นเหมือนกันน่ะ ลองกดไลค์มาก็ได้นะคะ หรือกดเหนื่อยมาก็ได้อะไรเงี้ย แต่อาจารย์คิดว่าน่าจะมีคนส่วนหนึ่งที่ฟัง YouTube ค่อนข้างเยอะเหมือนอาจารย์ หรือฟังพอดแคสต์อะไรค่อนข้างเยอะ เพลงอ่ะไม่ค่อยมีผล แต่พอดแคสต์หรือ YouTube อะไรเงี้ย อาจารย์ว่ามีผล คราวเนี้ยมันเหมือนเวลาฟังอ่ะเราก็ตั้งใจฟังเนาะ เหมือนบางทีเราก็แบบ อ่า อยากจะรู้เรื่องนู้นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่กลายเป็นว่ามันทำให้เราเหนื่อยแล้วเราอ่ะไม่ productive หรือทำงานที่เป็นงานหลักของเราได้มีแรงมากขึ้น อันนี้คืออย่างแรกเลยอะไรเงี้ย อาจารย์ก็เลยแบบโอเค เอาใหม่ ซึ่งวันเนี้ยเดี๋ยวจะมาแชร์ทริคง่ายๆที่คิดเองให้ทุกคนฟังแล้วกัน ก็คือเป็น เป็นทริคที่ ที่เรียนรู้มาเองนะคะ ก็คือมันจะเป็นคำว่า watch เนาะ เดี๋ยวอาจารย์จะทำง่ายๆแล้วทุกคนก็ลองทำตามก็ได้นะคะ อันนี้ก็คิดไปเองเนาะ listen read write อ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวขอเปิดให้ดู แล้วก็ใครที่ทำตาม อาจารย์ อาจารย์คิดว่ามันดีส่วนตัวคืออย่างนี้ อาจารย์ก็เลยคิดว่าเอาใหม่ ต่อไปเนี้ย ฉันจะไม่ watch หรือว่าดูทุกอย่าง ทุกพอดแคสต์ละ แต่ก่อนเนี่ย โอ้โห อื้อหือ ฟัง ฟังพอดแคสต์จนแบบ อ่า ตอนแรกใช่ไหม แบบมีข่าวการเมืองอะไรเงี้ย เราก็ฟังข่าวชาวบ้าน ข่าวดารา เราก็ฟัง พอดแคสต์ Productivity เราก็ฟังอะไรเงี้ย คือ คือจริงๆอาจารย์ฟังหลาย variety เนาะ ไม่ใช่ว่าฟังเรื่องมีสาระอย่างเดียว อาจารย์ก็เลยจำกัดว่าต่อไปเนี้ย เราจะดู YouTube นะคะ แค่ตัวเองนะ แค่หนึ่งคลิปต่อวันเท่านั้น คือจำกัดตัวเองไปเลย ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ หนึ่งคลิปต่อวัน พอเราคิดอย่างเงี้ย เราก็จะเลือกคลิปที่เราคิดว่าเราอยากดูที่สุด จะคลิปอะไรก็ช่าง มันไม่ ไม่สำคัญแล้วคลิปอะไร แต่ว่าจำกัดตัวเองว่า หนึ่ง เราจะดู YouTube แค่หนึ่งคลิปต่อวัน อันนี้คืออย่างแรก ลอง ลองทำมาดูนะคะ สอง คือ listen ก็คือ listen เนี่ยจริงๆแล้วคือ watch เนี่ยคือ YouTube เนาะ แบบ podcast อะไรอย่างเงี้ย แต่ listen ก็คือเป็นพวก Audible หรือว่าเป็นเพลงอะไรอย่างเงี้ย อ่า เราก็จะแบบ โอเค เราจะมีช่วงที่ อ่า อ่า อะไรเลยนะ ฟังเพลงอะไรอย่างเงี้ย จำกัดเวลา อันนี้ไม่ได้จำกัดมาก เพราะว่าจริงๆตัวเองเวลาฟังเพลงมันจะไม่ได้ต่อกันอยู่ละ เนาะ เสร็จปุ๊บ read ก็คือ read ก็คือ social media คืออันนี้เราพูดถึงเรื่องไร้สาระล้วน เราไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่น อาจารย์ก็บอกโอเค เราจะ read social media เนี่ย หรือไถเนี่ย อาจารย์เนี่ยคือเลิก ก็คือมีแอป Facebook แต่ก่อนลบไปเลย เดี๋ยวนี้ไม่เป็นไร มีแอป Facebook ในมือถือได้ แต่ไม่ค่อยติดละ ไม่ค่อยอ่าน แล้วก็แบบเหมือนจำกัดตัวเองว่าแบบไม่ต้องอ่าน แล้วก็พอทำมาได้สักอาทิตย์สองอาทิตย์ตอนนี้เลิกอ่านเรื่องชาวบ้านไปละ แบบเฉยๆ ก็คือมัน มันเหมือนเป็น habit อะ ซึ่งอันเนี้ยมาแชร์ เอ้ย มัน work มันคือ habit เนาะ ก็คือพอ พอมันเราไม่อ่านสักพักอะ เราก็ เราก็เริ่มชินกับการที่เราไม่อ่าน แล้วก็สุดท้าย อันนี้เป็น negative นะคะ คือเอาตัดเอาทุกอย่างที่ negative ออกจากชีวิตก่อนนะ เดี๋ยวอาจารย์จะพูดเรื่อง positive ดูตัดเรื่องดูข่าว พอดแคสต์ อะไรก็ช่างที่ไม่ใช่เรื่องงานเนี่ย เหลือแค่หนึ่ง listen ก็คือ listen แค่แบบหนึ่ง หนึ่งช่วง listen เนี่ยมันอะไรก็ได้เนาะ read เนี่ยคือจำกัดหนึ่งช่วงเช่นกัน แต่ไม่ค่อยอ่านละ อัน อันนี้ชินอยู่ แล้วก็สุดท้ายก็คือ write write ก็คือ write เนี่ยจริงๆไม่ต้องจำกัด เพราะว่าสุดท้ายคือเราไม่ค่อยเขียนอะไร เขียนมันเป็น output เนาะ มันไม่ใช่ input ใช่ไหม เราไม่ค่อยทำอยู่แล้ว แต่คราวเนี้ยในขณะเดียวกันมันจะมีอีก อันนี้ อันนี้เป็นคีย์ส่วนตัวนะคะ ทุกคนลองไปทำกันดูแล้ว แล้วมาคอมเมนต์กันดู หรือมากดไลค์เฉยๆเป็นสัญญาณให้อาจารย์ก็ได้ แต่อาจารย์คิดว่าอาจารย์สุขภาพจิตดีขึ้น อันนี้ต้องบอกเลยส่วนตัวเนาะ คือ รู้สึกว่าเออเรามีพลังมากขึ้นในวันถัดไปแบบเราไม่เหนื่อยเพราะว่าเราไม่ได้แบกพอดแคสต์สิบอันก่อนที่เราไปทำงานอะไรเงี้ยคือซึ่งจริงมันก็เป็นความตั้งใจดีของเราเนาะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเออเราเรารู้เรื่องข่าวเจ้าชายแฮร์รี่กับเมแกน <chuckles> ตอนเช้าข่าวการเมืองอะไรเงี้ยโอ้ไม่ไหวเนาะก็อันนี้เป็นวิธีการที่ทำให้เรามีพลังมากขึ้นแล้วก็ไม่เหนื่อยคืออาจารย์อะเจอคนเยอะมากๆเลยค่ะที่และตัวเองด้วยอันนี้ต้องบอกก่อนที่แปดโมงเช้าปุ๊บทุกคน exhaust หรือว่าแบบโหโคตรเหนื่อยซึ่งจริงๆอ่ะส่วนหนึ่งนะคิดว่าอาจจะเป็นเหมือนกันเป็นประมาณเนี้ยทุกคนคือเราเราได้รับสารที่มันเป็นไม่ได้เป็นจังเยอะเกินไปต่อให้เป็นของมีสาระมันบางทีเราอะเราเราเรารับสารมากๆเนี่ยอาจารย์เคยไล่ดูอันนี้มาชวนเมาส์เนาะซึ่งก็ถ้าใครคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ได้นะคะอาจารย์เคยดู YouTube ตัวเองตอนวันเสาร์สักเก้าโมงเช้าตอนเช้าเนี่ยแบบจะต้องมีรูทีนที่ไปทำงานที่คลินิกหรืออะไรเงี้ยก็คือสมมติว่าเราจะต้องเริ่มทำงานเก้าโมงเช้าสมมติเนาะเราตื่นเจ็ดโมงแปดโมงอะไรก็ช่างแล้วแต่วันอะไรเงี้ยแล้วก็คือเคยเหมือนจะต้องหา history แล้วกลับมาก็ค้นพบว่าโอ้โหในช่วงเวลาหนึ่ง หนึ่งชั่วโมงหรือตั้งแต่เราตื่นมาแล้วดู YouTube เป็นสิบคลิปแล้วอะคือแบบเพราะมันเป็นช่วงขับรถไงมันก็คลิปสั้นๆถูกปะมิน่าโอ้โหถึงคลินิกเอาจริงคือหรือเริ่มทำงานเก้าโมงเนี่ยคือโอ้โหเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยมากๆอะไรเงี้ยก็ลองดูนะคะแล้วก็อีกอย่างนึงที่ที่แล้วลองลองอาจารย์ขออนุญาตพิมพ์ส่วนสั้นๆก็คือจำกัดเนาะคลิปที่จะดูเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ <chuckles> จำกัดหนังที่จะเสพอ่าอันเนี้ยต้องบอกก่อนว่าอาจารย์ก็เป็นคนชอบดูหนังฟังเพลงเหมือนชาวบ้านทุกคนเนี่ยแหละค่ะมีชีวิตเหมือนทุกคนเนาะแต่คราวเนี้ยทุกคนรู้สึกว่ามันมีหนังเยอะมากๆใช่ไหมมีอะไรนะ Netflix อ่า เอช บี โอ Apple อะไรอย่างเงี้ยเนาะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอาจารย์ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคต่อไปเนี้ยเราจะไม่จำเป็นต้องใช้เวลาสมมติว่าเราเรากลับบ้านมาเราจะไม่จำเป็นที่ต้องใช้เวลาทุกเวลาที่เราว่างอ่าสมมติว่าตอนกลางคืนเพื่อดูหนังบางวันเราอาจจะไม่ดูซีรีส์ก่อนนอนเลยก็ได้หรือบางวันเราอาจจะไม่เราอาจจะไม่ดูหนังเลยก็ได้ซึ่งมันกลายเป็นว่าพอมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะวันวันเสาร์ที่ผ่านมามั้งก็ได้ดูหนังเรื่องนึงเนาะหนังไม่ดีเลย <chuckles> แต่จำได้ทุกอย่างเลยเพราะอะไรรู้เปล่าเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเราจำกัดหนังที่จะดูไงเราก็เลยตื่นเต้นมากที่จะดูหนังเรื่องเรื่องนึงเพราะว่า เราไม่ได้ดูหรือ binge watch อะ เราจำกัดว่า โอเค อาทิตย์เนี้ยเราจะใช้เวลาดูหนังไม่เยอะ ก็คือถ้าว่างก็ดู แต่ถ้าไม่ว่างเราจะนอน แล้วก็อาทิตย์ก่อนก็มี productivity ที่บ้าเลือดทำขึ้นมาเพื่ออยากให้เสร็จนะคะ ก็ประมาณนี้ ซึ่งก็ผลลัพธ์ก็ เอ้ย เรา เรารู้สึกว่าเรา เรา เรามีแรงมากขึ้นเนาะ อาทิตย์ก่อนมีงานแบบเยอะมากๆเลย ถ้าเกิดว่าใครที่ผ่านเข้ามานะคะ มี job train คน หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย คนในเวลาจำกัด ไม่ใช่แค่นั้นด้วยจริงๆมีหลายองค์กรเนาะ แต่ก็คือโดยรวมก็คือว่า เฮ้ย เรา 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 เราไม่เหนื่อย เรารู้สึกว่าเราเฉยๆ <chuckles> เพราะเราไม่มี input อะไรเลย คือหัวเราแบบโล่งมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ประมาณนี้ค่ะ วันนี้มาแชร์สั้นๆนะคะ แล้วก็ อ่า พรุ่งนี้ <chuckles> คือ Productivity Club ตอนนี้ทุกคน คน ทุกคนเทจากหมดแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะ คือต้องบอกก่อนว่ามัน มันอาจารย์ทำขึ้นมาเพราะว่าตัวเองอ่ะอยากที่จะเขียนหนังสือให้เสร็จนะคะ <chuckles> พรุ่งนี้ พรุ่งนี้อาจารย์ก็อาจจะย้ายมาเป็นหกโมงแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็หลังจากที่สองวันล่าสุดไม่ได้มีใครจอยแล้วก็อาจจะแบบ <chuckles> ปล่อยเลยตามเลยไม่ได้เปิดแล้ว แต่ไม่เป็นไรทุกคนก็คือเดี๋ยว เดี๋ยวจะหาวิธีทำใหม่ อาจารย์คิดว่าจริงๆแล้วมันจะเป็นที่เวลา เวลาเราว่างไม่ตรงกันเนาะ อาจารย์ก็แบบเหมือนนัดทุกคน แต่ถึงเวลาจริงๆก็คือทุกคนก็อาจจะไม่ได้ว่างเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์ก็ฝืนทำตีห้ามา สามสี่ วัน โอ้โห น็อกไปเลยเนาะ แต่ว่าก็โดยรวมสำหรับอาจารย์เอง อาจารย์ว่าก็ ก็ ก็ส่วนตัวก็เออ มันเล่านิดนึงแล้วกัน ขอนิดนึง พอเราตื่นเท่าไหร่นะ ตีสี่ครึ่งใช่ไหม มาเปิดซูมให้ทุกคน เพราะว่าสัญญาทุกคนว่าจะต้องทำเขียนให้เสร็จ แล้วก็เขียนต้องเขียนห้าหน้าต่อวัน วินัยที่ได้อะค่ะ อันนี้ส่วนตัวแล้วกันนะ อาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์จำกัดสมาธิโฟกัสได้เร็วขึ้น เพราะว่ามันมีเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงใช่ไหม แล้วก็ทำ ทำไปสักพักอะ หนึ่งชั่วโมง ฉันจะต้องทำได้ห้าหน้า หนึ่งชั่วโมงฉันจะได้ห้าหน้า end point มันคือห้าหน้า output คือห้าหน้า เพราะฉะนั้น เช่น พิมพ์ผิดช่างมัน อาจารย์ไม่เคย correct ที่พิมพ์ผิดเลย ซึ่งอาจจะดีก็ได้ เพราะว่าปกติจะมานั่งใช่ไหม เฮ้ย อะไรเงี้ย แต่กลายเป็นว่าพอเราพยายามจะทำ คือเพราะว่าคีย์คืออยากเขียนแก่นหรือโครงของหนังสือให้ได้เยอะที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ เออ กลายเป็นว่า เค พี ไอ ห้าหน้าต่อวันของอาจารย์อะ มันดีกับอาจารย์ แล้วก็พอเปิดคอมมาปุ๊บ มันเหมือนรีบเขียน เพราะเรารู้ว่าเรามีเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงในการที่เราจะสามารถเขียนหนังสือได้ห้าหน้าอะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้ต้องบอกก่อนว่าสำหรับคนที่เขียนนิยายอะไรเงี้ย อาจจะดีไม่ดีอะไรก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็น เป็นวิธีของอาจารย์เองที่ลองถูกๆผิดๆสำหรับ <chuckles> วันนี้บทเรียนชื่อ Feel Bad Productivity คืออะไรนี่เนาะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ เป็นโปรเจกต์ที่ explore เล่นๆดูเอง แล้วก็เอามาแชร์ให้ทุกท่านฟังนะคะ ตัวสอน Data Storytelling นู่นนี่นั่นทำอยู่ปกตินะคะ ไม่ต้องห่วงหนังสือที่เขียนก็คือจะเป็นหนังสือต่อจากพูดด้วยกราฟ ไอ้พูดด้วยภาพเนาะ มันก็จะชื่อพูดด้วยกราฟ ถ้า ถ้าไม่เปลี่ยนไปจากนี้นะ แล้วก็ ต่อจากอันนี้ด้วย อินโฟกราฟิกฉบับคนขี้เกียจนะคะเนาะก็ยังไงก็หวังว่าจะเสร็จปลายปีนี้ละกัน เพราะว่าถ้าถ้าเสร็จจริงๆก็จะถือว่าเออเป็นเรื่องดีที่อยากจะแชร์ให้ทุกคนรู้เรื่องอ่าการเล่าเรื่องเนาะแล้วก็นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ตามนั้นนะคะตัวหัวข้อทำไมคุณถึงรู้สึกเหนื่อยตลอดเวลาลองจำกัดดูค่ะจำกัดหนังที่ดูจำกัดคลิปที่ดูจำกัดทุกอย่างที่คุณจะอินพุตเข้ามาแล้วส่วนตัวแล้วกันส่วนตัวคิดว่ามันดีขึ้นนะคะเนาะก็ประมาณนี้ค่ะขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะแล้วก็ Feel Good Productivity พรุ่งนี้นะคะอาจารย์ก็จะมาทำงานเหมือนเดิมแต่ว่า <laughs> ไม่น่าจะมีใครจอยอาจารย์ละพรุ่งนี้จะไม่เปิดซูมละเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวนั่งทำเองแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวมาแชร์เรื่อยๆนะคะพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ห้าละห้าในสิบนะคะก็ประมาณนั้นก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาแชร์อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องโปรเจกต์เทรนน้องๆที่เพิ่งผ่านไปนะคะเออดีมากๆรู้สึกรู้สึกว่าเออจริงๆแล้วปีหน้าทำอย่างนี้ดีกว่าหน่วยงานราชการที่อยากจะเทรนคนเป็นพันสองพันคนนะคะคือถ้ามีแผนติดต่อเข้ามาได้อาจารย์ว่าอาจารย์และทีมมีวิธีละหน่วยเป็นพันสองพันได้เลยนะแล้วก็เดี๋ยวเราหาวิธีให้นะคะมันมันมีวิธีอยู่อาจารย์เพิ่งทำมาแล้วก็เป็นโปรเจกต์ pilot เนาะที่ทำกับทางสตงแล้วกันเล่าบอกชื่อแล้วกันค่ะแล้วก็อาจารย์ว่าเฮ้ยมันมันมันน่าจะมีทางที่ทำให้เราสามารถพัฒนาประเทศได้ถ้าสองพันถ้าอาจารย์พัฒนาพันหกในสองวันใช่ไหมแปลว่าเดือนหนึ่งอาจารย์พัฒนาคนในประเทศได้หมื่นคนแล้วนะคือคือคือแบบก็อย่างที่อย่างที่เล่าทุกคนฟังเนาะคือว่าก็อาจารย์ก็ทำสองอาชีพอะไรเงี้ยรีบๆหมายถึงว่าเรียกว่าอะไรอะเทรนคนได้เยอะก็ดีเพราะว่าถ้าถึงเวลาจริงๆอาจจะแบบ <laughs> สมมติว่าคลินิกยุ่งมากๆอาจจะไม่มีเวลาอะไรเงี้ย <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณทุกท่านมากๆนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะอ่าใครลองจำกัดดูนะว่าแบบเออตัวถ้าเกิดว่าตัวเองจำกัดคลิปจำกัดหนังที่เสพแล้วมันอาจจะไม่รู้สึกเหนื่อยตลอดเวลาก็เป็นไปได้นะคะขอบคุณทุกคนมากๆค่ะแล้วก็น้องๆที่จะเจอกันอาทิตย์ต่อไปนะคะเดี๋ยวเจอกันค่ะขอบคุณค่ะ